การตอบสนองความถี่อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ เอฟ เอส คำถามคือพอคุณไปออกแบบตู้ฟาสอะ เนี่ย ถ้า pot ตรงเนี้ย มันดันทะลึ่งต่ำกว่า หกสิบ เฮิรตซ์ลงมาล่ะ เช่นมันทำงานที่ความถี่ สี่สิบ ถึง เจ็ดสิบ เฮิรตซ์ คุณว่าดอกลำโพงคุณพังไหม ถ้าผมให้สูตรตู้ใบนี้คุณไป ตอบครับทุกคนช่วยกันตอบ คุณจะได้ตาสว่างว่าทำไมเถ้าแก่ถึงไม่ให้สูตรตู้ ทำไมเถ้าแก่ถึงทำตู้ขายกันเป็นเฉพาะเฉพาะ เฉพาะคนเฉพาะใบ เพราะถ้าคุณ ให้สูตรตู้คนไปหรือขายสูตรตู้คนไปแล้วแม่งอยู่ในความถี่ที่มันต่ำกว่า เอฟ เอส รองรับได้เนี่ย มากกว่าหรือน้อยกว่าน้อยกว่า เอฟ เอส เนี่ยที่มันกำหนดเนี่ย เห็นป่ะ สี่สิบ เฮิรตซ์เนี่ย pot เนี่ย ดอกลำโพงคุณจะพัง เข้าใจความหมายยัง คุณเข้าใจความหมายของเถ้าแก่ยังว่าทำไมเถ้าแก่ถึงไม่เออพังครับทำไมเถ้าแก่ถึงไม่แจกสูตรคนให้สูตรตู้คน สูตรตู้ที่เถ้าแก่ลงไปในช่องอ่ะ มันเกิดจากการที่เถ้าแก่มีดอกลำโพงของเถ้าแก่ก่อน แล้วเอาดอกลำโพงมาออกแบบ ออกแบบเสร็จแล้วก็ถึงค่อยไปทำคลิปแจกสูตรตู้ ซึ่งมันเป็นสูตรตู้ที่คุณซื้อดอกของเถ้าแก่ไปแล้วไปใส่ มันจะทำงานได้พอดี ซึ่งตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์ว่าประกอบดอกที่อาจารย์เลย ประกอบดอกเสร็จแล้วก็เอาดอกออกแบบพารามิเตอร์เสร็จแล้วก็สร้างตู้เลยจบ ทีนี้คุณได้ตู้ที่มันเหมาะกับดอกเป๊ะเลย เพราะคุณซื้อดอกของเถ้าแก่ด้วย แล้วก็ออกแบบตู้ที่ตรงนั้นด้วยเสร็จเลยจบเลย กำลังทำโปรเจกต์กับอาจารย์อยู่ อีกทีมหนึ่งอยู่ ทีมสร้างตู้ ทีมประกอบดอกกำลังทำโปรเจกต์กันอยู่ ซึ่งมันจะตัดปัญหาคนที่เป็นมือใหม่เลยว่า ไม่ต้องไปซื้อดอกอีกที่ ไปซื้อดอกตู้อีกที่นึงเหมือนที่คุณมาขอสูตรผมเนี่ย คุณจะมาขอสูตรผมทำไมในเมื่อดอกคุณก็ไปซื้อจากที่อื่นมา มันจะใส่กันได้ยังไง